สวัสดีค่ะ ดร.ศรีกาญจนาค่ะ วันนี้เป็น EP ที่ 14 นะคะ เป็นเรื่องของการทำคลิปเปิดใจเพื่อนค่ะ คลิปนี้ก็จะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะส่ง รายละเอียดของ youpik ให้กับเพื่อนของท่านนะคะ ที่ อยากแนะนำให้เขารู้จัก youpik คืออะไรนะคะ youpik ก็ ช็อปแชร์ชวนมีรายได้เกิดขึ้นนะคะ รายละเอียดมีดังนี้นะคะ
สวัสดีค่ะ ดร.ศรีกาญจนาค่ะ กำลังจะสาธิตนะคะ วิธีทำคลิป มีข่าวดีมาบอกนะคลิปเปิดใจคนนะคะอันดับแรกนะคะจัดการก็จะมีข้อมูลเหล่านี้นะอยู่ใน ColorNote ค่ะ นะคะ ก็เข้าไป ColorNote เลยนะคะ อันนี้คือคลิปของจันสิกานะซึ่งใช้งานอยู่นะคะจันสิกาก็เข้าไปนะคะ คัดลอกค่ะรูดออกมาเลยนะคะ ไปเลือกคำว่าเลือกทั้งหมดค่ะนะคะ คัดลอกค่ะนะจากนั้นก็ออกมานะคะ แล้วก็เข้าไปอีกรอบหนึ่งนะคะ เข้าไปบวกค่ะ นะเข้าไปคำว่า text นะคะ แล้วก็กดแช่ลงไปค่ะ มาไหมมาเรียบร้อยแล้วเห็นไหมคะ อันนี้เป็นคลิปจันสิการนะดูดีนะคะ มีรหัสคำเชิญจันสิการไหมคะ89521เราต้องมาแก้ไขค่ะนะคะ คำว่าคะก็กลายเป็นครับนะคะ สวัสดีครับ มีข่าวดีมาบอกอยู่บ้านก็มีรายได้จากการเปิดร้านค้าออนไลน์ช็อปนะ ช็อป แชร์นะคะช็อปแชร์ ออนไลน์เนี่ยช็อปเปลี่ยนรายจ่าย ย้ายมาที่ Youpik App นะคะ ในเครือ Lazada ก็จะมีรายได้ครับแน่ตัวเปลี่ยนเป็นครับนะคะ ตรงนี้ ต้องระวังนะไอ้ครับเนี่ยค่ะ เชิญรับโอกาสที่มอบให้นะครับนะครับนะครับไม่เป็นนะคะนะต้องระวังนะครับ สามารถไปเปลี่ยน wording ได้นะคะ เอามาวางใน ColorNote นะคะ โดยนะคะดร.ศรีนาก็เปลี่ยนเสียนะคะ ก็โดยค่ะ เปลี่ยนชื่อเสียนะคะจัดการเนี่ย รับอาสาทำให้นะโดยวิษณุ โทษนะ วิษณุใช่ไหม โดยวิษณุเกิดศิลป์ โดยวิษณุเกิดศิลป์นะคะ หลักคำเชิญ แก้หลักคำเชิญที่หนึ่งนะคะ เป็นของอาจารย์วิษณุนะคะ8 5 4 8 3 8 5 8 5 4 8 3ถูกต้องนะคะโอเคนะ ติ๊กก่อนนะเซฟไปก่อนนะคะดู wording ข้างหน้าสิคะ สวัสดีครับ มีข่าวดีมาบอกอยู่บ้านก็มีรายได้จากการเปิดร้านค้าออนไลน์ช็อป เปลี่ยนที่จ่าย ย้ายที่ซื้อมาที่ Youpik App ในเครือ Lazada ก็จะมีรายได้ครับ เชิญรับโอกาสที่มอบให้นะครับ โดยนะคะวิษณุเกิดศิลป์นะคะ ตรงนี้ท่านก็เปลี่ยนได้นะคะท่านแก้เองได้นะคะเวลาจะแก้ก็กดไปที่ลูกปากกาตรงนี้ค่ะมันจะแก้ได้เลยนะคะคลิปแรกนี่นะคะจะเป็นคลิป บริษัทนะคะแนะนำบริษัทคลิปที่2เนี่ยเป็นประธานบริษัทพูดถึงรายได้7ข้อนะคะคลิปที่2เนี่ยคลิปที่3ก็จะเป็นคุณทีมพูดคลิปที่4นะคะเป็นวิธีการ โหลดแอปซื้อสินค้าแล้วก็ชำระเงินของจัดการนะคะนะโหลดฟรีนะซื้อสินค้าราคาถูกนะเป็นเจ้าของห้างสรรพสินค้าออนไลน์คลิก ถ้าคลิกตรงนี้เมื่อไหร่ปุ๊บนะคะคนนี้จะเป็นลูกทีมจัดการเลยทันทีเลยนะคะอัตโนมัติเลยเป็นเรียกว่าเป็นสมัครชั่ว เรียกว่า ชั่วคราวเลยนะคะ ไม่ใช่สมัครชั่วคราวเขาเรียกว่าเป็นเรียกว่าเป็นสมัครเป็น basic อะนะคะยังไม่เป็น Youpikker นะคะเป็น basic นะถือว่าเป็นสมัครทั่วไปก่อนเลยนะคะ แต่ถ้าคนเนี้ยเขาซื้อของเป็น Youpik Choice เมื่อไหร่1ชิ้นปุ๊บคนนี้ก็จะกลายเป็น Youpikker ให้เราเลยนะคะดังนั้นตรงนี้นะคะ เราต้องเปลี่ยนอาจารย์การลบก่อนนะคะอาจจะต้องเข้าไปกดปากกาตรงนี้นะคะแล้วก็เข้าไปลบ นะ ตรงนี้อาจารย์การต้องลบออกนะคะเนี่ยลบออกนะคะคลิกตรงนี้นะลบออก นะคะพอเดี๋ยวส่งไปให้อาจารย์ วิษณุแล้วเดี๋ยวอาจารย์เอาไปคลิกแล้วกลายเป็นลูกทีมอาจารย์ศรีการหมดเลยนะอาจารย์เราจะใส่เครื่องหมาย dot ไปให้ เนี่ย อาจารย์เขียนว่าเติม คลิกนะก็คือใส่ลิงก์นะคะใช้คำว่าใส่ลิงก์ดีกว่านะคะ ใส่ลิงก์ ของ ผู้ เชิญนะคะ ก็ delete ออกนะคะใส่ให้เรียบร้อยนะคะสนใจทักมานะคะนี่กลับไปนะเป็นครับเสียนะคะเพราะอาจารย์เป็นผู้ชายใช่ไหมคะ นะแอบเป็นเพื่อนกันใช่ไหมคะตอนนี้เห็นตรงนี้ไหมคะอันบนสุดนี้นะคะ ลิงก์เนี่ยนะไลน์เห็นไหมคะไลน์มีเนี่ยนะมีตัวหนอนแล้วก็ศรีกาญจนา55เนี่ยถ้าใครมี ID ไลน์ให้ใส่ศรีกาญจนา55นะคะ โทษ ID ไลน์ก็ใส่ ID ไลน์ไปแทนเวลาลบนะคะให้ลบไอ้ตัวนี้ออกไปนะคะอย่าลบตัวหนอนนะคะตั้งแต่ตัวหนอนออกมาเนี่ยให้ใส่ ID ไลน์เรานะคะแล้วก็มีเบอร์โทรแต่เผอิญว่าอาจารย์วิษณุเนี่ยนะคะไม่มี ID ไลน์นะคะอาจารย์สิการก็จะบอกว่า จะใช้คำว่า Line นะ Line Line และโทรไปเลย นะ อะไรคะ เบอร์มือถืออาจารย์080 080 789 789 6556โอเคแล้วเราก็ลบของจัดการออก เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะเอา save ก่อนเลย save กดเครื่องหมายถูกนะคะนะคะดังนั้นเนี่ยนะ โหลดฟรีซื้อสินค้าราคาถูกเป็นเจ้าของห้างสินค้าออนไลน์โดยคลิกเลยนะคลิกตรงนี้เอามาจากไหนคะนะคะ ก็คือไปเอา ลิงก์นะที่อยู่ในแอปของเรานะคะ ที่อยู่ในสินค้า Youpik Choice อ่ะนะเราแชร์สินค้า Youpik Choice ออกมาเลยแต่เวลาเอามาเอาแต่ลิงก์มายกอย่างเช่นโอเคดูจัดการนะคะ แล้วก็เข้าไปที่ Youpik นะคะจากนั้นเราก็เข้าไปไหมคะเนี่ย เห็นไหมคะเนี่ยตอนนี้มันอยู่ในแอปจัดการอยู่แล้วเพราะอะไรเพราะนี่คือ ลิงก์ Youpik ที่เป็นอยู่ในนามของศรีกาญจนานะเราก็กดตรงนี้คำว่าแชร์เห็นไหมคะ กดแชร์นะคะ แชร์ปุ๊บนะคะ แชร์นะคะเห็นไหมคะมีคำว่าลิงก์ตรงนี้เห็นไหมคะเนี่ยบรรทัดที่2เนี่ยเห็นไหมคะ แบ่งปันให้ใครให้เราเอาลิงก์นะคะเราไม่เอา Facebook Line นะคะเอาลิงก์มา เราจะเอาลิงก์ เดี๋ยวหาลิงก์ให้เจอก่อน ตรงนี้เห็นไหมคะลิงก์นะคะเนี่ยกดค่ะ นะคะ กดคัดลอกนะคะแล้วเราก็ไปที่ ColorNote ค่ะนะคะ จัดการก็จะ enter ลงมาเอากดปากกาก่อนนะถ้าไม่กดปากกาทำงานไม่ได้นะคะต้องกดปากกาก่อนนะก็ enter ลงมา แล้วก็ paste เห็นไหมคะลิงก์เนี่ยลิงก์ที่มันฝังรหัสอาจารย์การมาเรียบร้อยแล้วนะคะดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวใครได้คลิปอันนี้ไปนะคะก็ต้องเปลี่ยนตรงนี้นะคะใส่ลิงก์อย่างเงี้ยพอเราลิงก์เสร็จปุ๊บก็คลิกแล้วก็เอาคำว่า dot ใส่ลิงก์ของผู้เชิญออกเนี่ยนะคะก็ออกเสียแล้วอันนี้ขึ้นไปแทน enter ขึ้นไปแทนเป็นต้น นะพอเข้าใจนะคะนะนี่คือวิธีการ ทำนะ งั้นเวลาเราไปนะพอเพื่อนเขา ฟังปุ๊บเนี่ยโหลดฟรีซื้อสินค้าราคาถูกเป็นเจ้าของห้างสินค้าออนไลน์คลิกพอก็กดคลิกปั๊บเรียบร้อยเลยนะยกอย่างเช่นสมมติลองดูซิว่าจติการจะคลิกแล้วมันไปไหมดูนะ นี่มาเรียบร้อยแล้วไหมคะพามาหน้านี้เลยเป็นไงคะแต่ว่ามันจะเห็นราคาลดราคาเนื่องจากว่าแอปมือถือเนี่ยมันเป็นมือถือของจัสิการถูกไหมแต่ถ้าเป็นคนใหม่เนี่ยเขาจะมองไม่เห็นสีแดงในส่วนลดนะคะหรือค่าคอมนะคะนี่เห็นไหมคะว่า เราสามารถทำนี้ได้เลยนะงั้นชาร์จมาปุ๊บนะคะเราก็ส่งคลิปอันนี้นะคะไปเลยนะคะมีข่าวดีมาบอกเพื่อนก็กดปั๊บเป็นไงคะเพื่อนสนใจเพื่อนก็โทรหาเราเราเป็นต้นนะคะก็ตอนนี้จัสิการขอจบ การนำเสนอเท่านี้นะคะงั้นเบื้องต้นนะคะจำไว้เสมอนะว่าเราจะแก้ข้อมูลไม่ว่าจะเป็นเอาจากบริษัทมาหรืออะไรก็ตามนะคะให้เราเป็นโหลดแอปที่ว่า ColorNote สีเหลืองนี่นะคะ เห็นนะคะ ColorNote เนี่ยนะคะเอาไปนะคะเนี่ยพอเรากดเข้าไปปุ๊บเป็นไงคะมันก็จะพาไหม ColorNote เห็นไหมคะเนี่ยโหลดมาเก็บเข้าไว้นะคะในมือถืองั้นท่านสามารถเปลี่ยนก๊อปของคนอื่นมาแล้วเปลี่ยน wording เปลี่ยนอะไรของเราได้หมดเลยทันทีเลยนะคะอันนี้คือหลักการของการทำงานนะคะก็ตอนนี้จัดการขอจบการนำเสนอเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ
ก็ผ่านพ้นไปแล้วนะคะ โอกาสดีๆไม่มีมาบ่อยค่ะ โอกาสไม่เลือกเรานะแต่เรานั้นเป็นผู้เลือกโอกาสนะคะสำหรับคลิปนี้จัสิการก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเพื่อนๆคงจะใช้ ColorNote คลิปนะไปเปลี่ยนคลิปของ ColorNote ได้นะคะ ก็คลิปที่ได้มานั้นเวลาจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนใน ColorNote ก็ทำให้ทำง่ายขึ้นนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ขอสื่อสารที่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ